เลขทูป
เดี๋ยวนี้
ของแม่ก็เน้นๆเลยอ่ะ
เวลาไลฟ์สดอะ Facebook มันจะบล็อกคำด้วยนะ ว่าถ้าเป็นคำนี้มันจะไม่ให้แบบไลฟ์ปุ๊บมันจะไม่ขึ้นคนเลยอะไม่ขึ้นคนดูเลย
อ่าฮะ
อ๋อ
เพราะอะไรแม่
เราต้องระวังคำพูด
มันเป็นแล้วแต่บางคำที่มันบล็อกอะ
อ๋อมันกรณีกะละแมไง โฆษณาชวนเชื่อ
อืม มันก็เลยบล็อกคำ
47054
47054
ของบอลเข้าไหม
ลาวแตก ลาวแตกอ่ะสวัสดีค่ะแบบโอ้ยลาวแตก ฮานอยแตกลาวแตก47054ค่ะ ฟันสี่มา1,000,000%ค่ะ
อ๋อไม่ถึงคุยแดงบอกว่าสี่มาจริง
คุยตั้งแต่ก่อนไปไลฟ์แล้วแม่บอก
<laughs>
ตอนที่นั่งคุยกัน
47054ค่ะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องโอ้ยมื้อนี้หมานคักหมานแน่ค่ะพี่น้อง โอ้
หายตัวไปสักพัก หาย
47054ฟันสี่เจาะ45พุ่นนะ บาด
เอง
บ่ธรรมดา
ดีใจให้ตัวเอง46ก็470เลขทูปมัน 460
รูสี่ค่ะ ฟันสี่เจาะ45เบาๆหลายค่ะเจ็บคอ ใครได้บ้างคะใครได้บ้าง ใครได้บ้างรายงานโตมาแน่ ผู้ใดได้แน่รายงานโตมาแน่ค่ะเลขทูปปู่ตามไปยันดาวโจรเลยค่ะ เลขทูปปู่ตามยันดาวโจรเลยค่ะ เอาเลขทูปปู่ไป VIP ก่อนเลยสตาร์พารวยเจาะ541ขอบคุณค่ะ ชนะเลิศค่ะวันนี้ชนะเลิศค่ะ ผู้ต้องเข้าแล้วค่ะแม่ผู้ต้องเข้าแล้ว
เปี้ยงปัง
ลูกปืนหรือเปล่า เอาไม่ใช่ใช่ไหม
อันนั้นมันระเบิดเลย
เต้อย่าเต้อย่างนี้สิลูก
เมื่อกี้ตอนจอดรถจะชน
54ค่ะได้20 บาท ลาวออก47054ค่ะ47054 ค่ะ
เดี๋ยวพี่เฟิร์นไปไหนอะ
ไปกับบอม
ไปกับบอมนู่น
บ้านนี้เขาไปไหนเขาไปกันนานเนาะ
ไปในเมืองนะ
ไปสระบุรีแล้วมั้ง
ฟันสี่มา1,000,000%สี่มาอีหลี
เออให้ลงทุนนั่งสายด่วนเลย เดี๋ยวขอน้ำก่อน คุยกับน้องแป๊บนึง
ได้ทั้งวิ่งและรูดยินดีด้วยค่ะ สถาพารวยเจาะ54ฟันวิ่งรูด4เจาะ54ยินดีด้วยค่ะ
เนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องตำมีคนทำให้หมด
ยินดีด้วยนะคะได้30 บาทยินดีด้วยค่ะลาวออก 47054ค่ะ
นี่เลยนะเขียนได้เลย
ลาวออก47054ค่ะ อือหือ
ตอนนั้น
มีนี่อีก
ใช่ข้อมูลห้องเลยเข้าหัว เองอ่ะ
อืม
อืม
เลขทูปพี่ออน110เนี่ย70มีตัว
อ๋อเออ
หนึ่งกับเจ็ดมันอันเดียวกัน
ใช่ไอเต้ก็เหมือนกัน
จ๋า
แต่เต้มันไม่ได้เจาะ190 ไม่ใช่เหรอ
เองอะไรอ่ะ
91
191
91 อะไร
อ๋อ
9190
ก็10นะเขาก็ตีได้ หนูไม่ได้เจาะให้เขาใช่ปะล่ะ
เจาะ10ไม่ได้เอา70
เออ
ทำไมไม่เอาเลขสามตัวทำไมมันสี่ตัว
เออ
ก็ตั้งแต่ล็อตนู้นอะยังไม่หมดเลย
เปลี่ยนเลยลูก
แต่หนูจะเปลี่ยนเลยแม่
อืม เปลี่ยนสามตัวดีกว่า
ของบอลเอาปู่ของหนูเอาย่า
ก็ปู่กับย่าสองอันก็ได้นี่
เออ
เอารูปปู่แล้วก็ปู่ย่าอย่างเงี้ยได้
เมื่อหนูเอาย่าเลย หนูข้างบนหนูไม่ได้เขียนอะไร
ตำลาวอร่อยมากค่ะ
เอาแค่เป็นแค่รูปย่าอย่างเดียว
ดู
ตำลาวแซ่บคักค่ะ
แต่ไม่จำได้ไม่พอในไลฟ์สดตอนนั้นตอนนี้
ตำลาวแซ่บคัก
ทำเป็นสถิติเลยอ่ะ
นี่มาขอแนวทางเราหน่อยค่ะ หวยออกไปแล้ว
มาขอตอนนี้
ครับ เขาก็ให้ไว้ข้างบนก็ไม่เห็น
เขาไม่ได้ดูมั้ง
โอ้
เขาไม่ได้ดูไม่เป็นไร
หวยออกมาอยากถูกอีกแล้ว เขาก็ให้ไปขนาดนี้ยังไม่ซื้อ
45 47054มักคักค่ะ พี่น้อง ให้มันได้อย่างนี้สิ ให้มันได้อย่างนี้สิ ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยนะคะ วันนี้เราแตกทั้ง ฮานอย ฮานอยปกติเข้าเจาะ54ฟัน54ฟัน5ลูดเด้งบนล่างฮานอย VIP ลูดเด้งบนล่าง ลาวพัฒนา เข้าฟัน4เจาะ5เจาะ45คุณน่ะบ่ธรรมดา บ่ธรรมดาเด้ พี่ไม่มีมือตอง
ทำไมไม่ซื้อเบอร์เมียเนาะ เนี่ยก็ให้แม่นขนาดนี้เรา
อืม
ทำไมต้องไปซื้อ
ใช่ ทำไมอยากซื้อเลขเขาเหรอ
เข้าไหมที่เขาบอกอ่ะ
ซื้อเลขที่อ่อน
อะไรนะคะ
ที่เขาบอกอ่ะ
เขาแซวออนว่าทำไมไม่ซื้อเลขเนี้ยอยากซื้ออยากถูกเรา
สวัสดี 8,600 คนดูยินดีกับทุกคนที่ถูกด้วยนะคะ กิน จุ้งชีสค่ะ เดี๋ยวว่าจะไปแจ้งความแล้วค่ะอีกสักแป๊บหนึ่ง คนหายค่ะ หายสาบสูญออกจากบ้านไป3ศพไม่รู้ว่าจะไปพบอยู่ตรงไหน เวลาเขาไปไหนเขาจะลำกันเนาะ3คนเนาะ
ใช่
เขาจะแบบลำฉุยฉาย จะไปได้
ไม่ต้องไปสอบของกิน ร้อนนะต้องไปสอบของกินในตลาดนะ
ยินดีด้วยนะคะ
ไม่ได้ขึ้นว่า น่าจะแม่ส่งทำได้ ส่งไป
3 5 4 4 5ของฉันช่างปังอะไรเช่นนี้ ฮ่า ปังไม่ไหว <laughs> เลขลาวพัฒนา ติดต้นรักพระแซว
นี่ก็จะสู้ทุกลูกเลยโอ้ตาย
ไม่สู้อะ
สู้ทุกลูกเลยไม่ได้สู้
ขอบคุณนะคะ ดีใจกับทุกคนที่ถูกด้วยนะ ใครรอไลฟ์รอวันพรุ่งนี้นะคะ ใครอ่ะลูกค้าใครจะสั่งของก็ add ไลน์ด้านบนนะคะ สแกน QR code ด้านบนได้เลย ใครจะสั่งของสแกน QR code ด้านบนได้เลย นั่งกินกุ้งชีสต่อก่อนค่ะ หลังจากหวยลาวถูก พื้นที่ด้านข้างก็เหมือนต้องมนต์สะกดอะไรบางอย่าง รู้สึกมันเงียบสงัดไปหมด ทำไมถึงไม่พูดอะไรกันเลย
เห็นไลฟ์สดอยู่ไง
ช่วยกันจิ้มเลย อ๋อ5 บาทก็มีแห้งเนาะได้50 บาทพุ่นน่ะ4,500พุ่นน่ะ5 บาทก็มีแห้งค่ะบ่ได้ค่ากับข้าวแน่
อยากให้กลุ่มเราอ่ะเข้าใจแบบนี้บ้างจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ก็อร่อยดี
อวย อวยมาก
มันแตกปะ นะมันแตกไหม
หายไปก่อนค่ะ เลือนลางหายไปเลย โอ้ย ล้านกว่าข้อความ
ยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยเด้อ
เอาไหมครับ อีกที
ยินดีด้วยนะคะ ออกงี้ก็รวยดีครับ
เดี๋ยว
ดีใจจัง
ผมใส่ปูอร่อยมาก
มาทั้งนอยทั้งลาวเลยดีใจจังเลย
เลื่อนขึ้นขึ้นอันนั้นมันปัดลงเออ มันกดเอากลุ่มมาแล้วนะ อยากเห็นหน้าฉัน ฮะ โอ้หมายความว่า
หล่อ หล่อแบบบ้านๆ แล้วดูดีอ่ะ
ไม่ต่างกันมึง
5 บาทก็ดีใจได้50 บาทยินดีด้วยค่ะ ถูก400 บาทเลยยินดีด้วยค่ะ เนาะ400 500โอ้ยถูกไปโหลดพี่น้อง ดีใจนำ ไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟไม่รับเงินใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะ ไม่รับนะคะให้แค่แนวทางนะคะชอบตามไม่ชอบผ่านเลยจ้า นะคะ ใครจะสั่งสินค้า add ไลน์ด้านบนนะคะ สแกน QR code ด้านบนนะคะใครจะสั่งของ นะคะเลขธูปปู่ไปต่อที่
ก็จะมีก็ไม่มี แสดงว่ามันทำไม่เป็น
หุ้นรอบดึกลาว VIP ดาวโจนส์ VIP หุ้นรอบดึกแล้วก็
เออ เออเออ
ดาวโจ
เออ
นส์
เออเออ
เมื่อกี้มันเป็นดนตรีค่ะดนตรีที่มาแบบอะไรอย่างเงี้ยเพื่อได้แบบจังหวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลยค่ะ
เป็นผู้หญิง
เลอค่าใช่ไหมเขาเรียกว่าเลอค่า ขอบคุณมุกแก้ความแบบความสะทุนจากอาจารย์แม็กด้วยนะคะจากเฮียแม็กพารวยเฮียแม็กกลัวโดนหนึ่งโดนด่าว่าสะทุนเฮียแม็กก็เลยแก้ให้ว่าเลอค่า
แม่ก็เคยยี่ใหญ่เลยอะ <laughs> ตอนแรกก็ไม่มีใคร
ตอนแรกไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรนะตอนแรกตอนเนี้ยทุกคนคิด
ตอนนี้มีแล้ว
อืม
เสียใจอะค่ะ เสียใจมากเลยค่ะจะไปแจ้งความแล้วค่ะลูกสาวหาย
อืม
กระเทยหายไปค่ะ ได้10 บาทยินดีด้วยค่ะได้4 บาทยินดีด้วยบาท2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทเล่นไปโหลดพี่น้อง เอาเงิน1 บาทไปแลกไหม ใช่ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้คือมั่นหน้ามั่นโหนกมากไม่รู้มั่นอะไรตื่นเช้ามาสิให้เบิ้งพี่น้อง ไม่ได้แก้ไขโพสต์อย่างเลยค่ะตื่นเช้ามาโพสต์หน้าเฟซ8 ชั่วโมงที่แล้ว ให้ดู
อืม
โพสต์หน้าเฟซ8 ชั่วโมงที่แล้ว
คนหายเนี่ย
3 4 5 3 4 5โพสต์หน้าเฟซค่ะ
ดูในไลฟ์ดิ
น้ำหนึ่งแก้
ทุกคนนั้นหนึ่งจะปิดไลฟ์ก่อนนะคะจะไปแจ้งความค่ะ กระเทยหายเป็นศพ2 รายแล้วก็หญิงสาว1 ราย นะคะ
พร้อมผู้ติดตาม
พร้อมผู้ติดตาม
หาแล้ว
หากผู้ใดพบเห็น จับมันใส่ของมาให้ค่อยด้วย
น่าจะห้องต้องใหญ่มาก
ห้องใหญ่มาก
โอ้โห
ห้องที่อยู่
ลืมไป
อะไรร้านอาหารอะอันใหญ่ๆอะ
ค่ะใหญ่บอลต้องใส่รถบรรทุกแล้วแหละเนาะ ลากมาเลย
ใจเย็นแม่
ขอพรจากปีเสียเส้นแรกที่บูชามาคือปังมากยินดีด้วยนะคะได้10 บาทยินดีด้วยค่ะ ได้10 บาทได้5 บาทได้20ยินดีด้วยค่ะได้5 บาทยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ยีน้ำเด้อแม่ ถูก2 บาท ก็เอาเงิน2 บาทไปแลกเงิน200เบาๆนะคะ
วิจิตรแหละอยู่ อะไรวิจิตร
ใครพบเห็น หญิง ผู้ชายแต่งกายคล้ายกระเทย อย่างนี้เหรอ
ชายลักษณะตุ้งติ้ง ใช่
ใครพบเห็นชายลักษณะตุ้งติ้ง2 คน
ว่า
คนหนึ่งสูงประมาณ200น้ำหนัก100 กว่า
ไม่ชอบแนวนี้
โอ้ย
ใครพบเห็นแจ้งได้ที่เพจแม่น้ำหนึ่งเลยนะคะ คาดว่าหลุดออกไป แถวตลาดด่านขุนทด
เนี่ยดูดิอย่างนั้นก็ไม่รู้สึกเนี่ยชอบ
ผู้ใดพบเจอรบกวนโทรแจ้งปศุสัตว์นะคะฉีดยาสลบให้เลย
พักไปเลย ใช้ลูกดอกสลบนะ
อา จจะกำลังตกมันอยู่ ใส่ลูกดอกยาสลบเป่า กรุณาอย่าเข้าใกล้ หากท่านเป็นผู้ชายให้รีบหนีให้ทันที
อย่างเงี้ยได้ปะ
หากคุณเป็นผู้ชายหน้าตาดีได้50 บาทได้10 บาทได้5 บาทยินดีด้วยค่ะได้3 บาท30 บาท20 บาท40 บาท2 บาท5 บาทยินดีด้วยกับทุกท่านเลยนะคะ ยินดีกับคนที่ถูกด้วยนะคะโอ้วันนี้5445เราปังมากวันนี้345คอยปังอีหลีค่ะพี่น้องปังคัก ปังคักมือนี่ 345คอย
ถ้าเป็นรับอ่ะ โอ้ยนะก็ไม่
ยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานได้ธกส01ยินดีด้วยค่ะ ได้รัฐบาล79วันนี้ได้เรา54 ยินดีด้วยนะคะถูก54
มันติดไฟไป
10 บาทยินดีด้วยค่ะได้รูด4 5 บาทยินดีด้วยค่ะแม่เด็ดมากขอบคุณค่ะ ถูกเรา10 บาทยินดีด้วยค่ะอธิษฐานก่อนบูชาปิดใจถูก79 200ยินดีด้วยค่ะพี่ดวงใจ ขอบคุณค่ะ54ยินดีที่ถูกเราด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะ ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากใคร
เอาแล้วเสือไม่กินเหรอแม่
แล้วเสียงไม่กินเหรอ
ปล่อยเขา จังหวะชีวิตเขายังไม่ได้ ได้54ยินดีด้วยค่ะถูก2 บาทยินดีด้วยค่ะ
จะมานั่งต้มมาม่าแบบเมื่อคืนไม่ได้
ใครจะบูชาธูปก็สแกน QR code ด้านบนได้เลยนะคะ ใครจะบูชาธูปก็สแกน
แต่นางไม่ลบเพื่อนนะ
QR code ด้านบนได้เลยนะคะซื้อตัวเดียวเน้นๆเลยได้50
คือนางไม่หยิ่งหรอก
บาทโอ้ยินดีด้วยค่ะคุณจารุวรรณถูก3 บาทพรุ่งนี้เอาใหม่ เราคือนักสู้3 บาทเราสู้ไปเลยเขาละ3 บาท5 บาทยังน้อยก็ได้ค่ะกับเขาแม่เนาะ ถูก54ได้2 บาทยินดีด้วยค่ะถูก5 บาทยินดีด้วยค่ะได้54 20 บาทแล้วก็ได้รูด4 5 บาทยินดีด้วยค่ะคุณป๊อปปี้ยินดีด้วยนะคะ
หอมเหรอ
ไม่มีใครสงสารน้องบอลเลย
ไม่หอม
ไม่มีใครสงสารมึงค่ะ
อืม หอมที่ไหนล่ะ
นะคะ
ได้
มึงหายไปไหนคะ
ก็ตรงแม่เหมือนกันเลยเมื่อกี้
ชาติไหนมึงจะกลับมาคะ
ได้ก็ได้วะ
ฮะ มึงจะกลับบ้านได้หรือยังคะมึงหาทางกลับบ้านถูกไหมคะ เดี๋ยวต้องเอานะไปถูกเองนี่มัน
ไปเอาพัดลมมาเปิดไหม
ยินดีด้วยนะคะ โอ้ยยินดีด้วยค่ะถูกแล้ว10 บาทยินดีด้วยค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะได้150 บาทยินดีด้วยค่ะได้100 บาทยินดีด้วยค่ะ โอ้100 บาทก็ 9,500 แล้วนะ หนูจ๋ามาจัดการให้เมียก่อนเร็วๆหนู มาอย่าถามอยู่ มาครับมา หนูมาแล้วหนูไปแทรกเฮียแม็กทำไมครับทำไมหนูไม่เดินอ้อมดีๆขอโทษครับ ไม่ได้หนูสอนต้องไม่
อันนี้ คือ
มันบุบไงครับ พี่ออนเหมือนลูกคนโตจริงๆหนูต้องสอนทำอะไรอะ ได้20 บาทยินดีด้วยค่ะได้6 บาทยินดีด้วยค่ะได้10 บาทยินดีด้วยค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวดูก็ไม่รู้จะดัดยังไง
ได้2 บาทยินดีด้วยค่ะได้ค่ากับข้าว2 บาทกับค่ะกับข้าวแม่พี่น้อง
ก็ไม่รู้จะดัดยังไง
แล้วก็ไปตั้งตรงนู้นไม่ได้หรอ สายไฟอยู่ป่ะ
หนูต้องเอาอะไรสวมเข้าไปแล้วหนูก็ดัด
อ๋อ
มันมาแล้วค่ะ
มี
คาดว่าเขาน่ะมันน่าจะหนีกรมปศุสัตว์มา กรมปศุสัตว์ไล่ยิงลูกดอกยาสลบ มันก็เลยหนีกลับมาทัน อุ้ยไม่ใช่
เอาไหนเปิดกล้อง
อ๋อใคร
ใครอะ
รถเหมือนกัน
อ๋อ
ใครนะ
เนื้อย่างมาส่ง
อ๋อไป ชิบหายกูบอกเขาเป็นกรมปศุสัตว์เฉยเลย ไปด่าว่าเขาหนีกรมปศุสัตว์เฉยเลย
ใช่ ตัวไม่เหมือนรถเรานึกว่ารถบอล
เหมือนเนาะ
ค่ะรุ่นเดียวกัน
พ่อใส่นิ้วพ่อ
จ๋าวางไว้เลยจ้ะ จักบาทค่ะ นะ
ไปตรงนู้นก็ได้ครับพี่ ตรงนู้นตรงไข่
วันนี้จะไปหาผู้ชายโหมึงตกมันไปไหนมึงมานี่นี่ผู้ชายมึงนั่งอยู่เนี่ยอยู่กับกูเนี่ยผู้ชายมึงเนี่ย ยืนอยู่เนี่ยเสื้อเขียวๆเนี่ยขี้โผล่ออกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผู้ชายมึงอยู่นี่ขมแมวอย่างไวเลย ทันไหมขมแมวทันไหม
ไม่ทัน
ได้15 บาทนี้ค่ะ
เต้นมานี่
ขอบคุณค่ะแม่เพิ่งดูแล้วก็ได้เลยคุณจริงๆค่ะ1
อุตส่าห์ย้าย
ถูก100 บาทยินดีด้วยนะคะ หนูไม่รับค่าน้ำใจนะคะไม่รับค่าน้ำใจค่าน้ำชาค่ากาแฟไม่รับเลยห้ามโอนมาเป็นอันขาดกดสายก็ได้ลูกน้องเต้
จ๋า
สวิงนะคะ กดสวิงเลย ฝั่งไหน นั่นแหละมันจะใส่มัน จะได้ทั่วถึงกัน <laughs> คิดเหมือนกันใช่ไหมมันไม่ขยับ
มันขยับแล้วอันเนี้ยขยับแล้ว
โอเคขยับละ วันนี้ถูกทั้งน้อยทั้งลาวปัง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 มากค่ะแม่รอยสีบนสีล่างถูกหมดเลยยินดีด้วยนะคะคุณลูกเกดได้ค่าขนมยินดีด้วยค่ะได้ลูกสี5 บาทยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะเอาไปแบ่งปันกันนะคะได้2 บาทยินดีด้วยค่ะ พอได้ค่ากับข้าวจริงๆเล่นแบบว่าพอได้ค่ากับข้าวนะคะ100 200นะคะทำไมหนูนั่งเล่นท่านั้นนะลูก
อะไรแม่
สายมันสั้นเหรอ
จ้ะ
เอาสายยาวไหม
ไม่เป็นไรครับ
สายยาวมี
ผมไม่ค่อยได้เล่นไง หนูดูเครื่องนู้นซะมากกว่า
ป้าครับ รู้อะไร
จะดูเครื่องนี้
โอ้ ป้าเอาสายชาร์จสายยาวให้ลาเต้หน่อยครับอยู่ในห้องทำงาน
ไม่เป็นไรครับได้พี่ไม่เป็นไรก็ได้ครับเสี่ย
ถูก5 บาทพอได้ค่ากับข้าวเล่นครั้งแรกถูก5 บาทครับยินดีด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะคะคุณสราวุธยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะถูก10 บาทยินดีด้วยค่ะ ยินดีกับทุกคนเลยนะคะยินดีกับทุกคนเลยขอบคุณนะคะคุณตูนค่ะขอบคุณทุกคนเลยนะคะยินดีด้วยเด้อ ยินดีน้ำพี่น้องเด้อ ไม่ได้อยากไปเสียและไม่ได้อยากลา แต่พี่รู้ที่จะรู้ว่ามองยังไงก็ไม่ดี
โทษนะแม่
ให้ลองเดินอีกทีเอาอีกทีเอาอีกทีหัวใจพี่จะวาย
เติมน้ำแข็งนะครับ
อืม ยาก
<laughs>
งง ไม่รู้แต่
เออ
อืม
ตกใจ
ต่อค่ะ
ยินดีด้วยนะคะยินดีด้วยยินดีกับคนที่ถูกน้อยกับเราด้วยนะคะยินดีด้วยนะคะเจอกันพรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้รวยต่อ พรุ่งนี้เราจะรวยกันต่อ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะถึงแม้ รัฐบาลไทยเราจะหลุดนะคะเข้าแค่ลูดสี่เข้าแค่ลูดสี่ฟันสี่แต่เราก็มาเอาคืนฮานอยและลาวได้แบบ สุดติ่ง พรุ่งนี้เราก็จะเอาคืนอีก
ลมแรง
อยากไปหาทำแบบนั้น
ไม่ยัง
ตู้ไอ้นี่ ตู้ลั่น
ใช่
แบบมันหักเลยเหลือนิดเดียวพอ หายไปแล้ว